Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ แล้ววันนี้ผมมาชวนคุยเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า The Handbook for Highly Sensitive People นะหรือถ้าแปลภาษาไทยก็คือว่าคู่มือนะครับสำหรับคนอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษนะฮะ ก็ตามชื่อเลยนะครับ บางคนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความอ่อนไหวง่ายนะครับ เช่นจะคิดอยู่ตลอดเลยว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา นะครับ เราทำแบบนี้เนี่ยคนอื่นจะชอบไม่ชอบยังไงนะครับ เราดีพอหรือเปล่านะครับ เราคิดมากเกินไปหรือเปล่า ขนาดตอนคิดมากก็ยังคิดว่าตัวเองคิดมากเกินไปหรือเปล่าเลยเนี่ยนะฮะ ถ้าว่าคำตอบของคุณคือคือใช่คุณมีคำถามแบบนี้กับตัวเองบ่อยๆเนี่ย ก็อาจจะแปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ เราเรียกว่า hsp ก็คือ highly sensitive person นะครับ มีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ บ่อยครั้งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวแล้วก็เปราะบางกับเรื่องต่างๆรอบตัวมากๆเลยนะครับแล้วก็บางทีรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยแสดงอารมณ์ในเรื่องเหล่านี้มากเกินไปนะครับ เราก็มีความกังวลด้วยว่า อารมณ์ที่แสดงออกมาเนี่ยเอ๊ะมันจะไปทำให้คนอื่นเนี่ย เขารู้สึกไม่ชอบเราหรือเปล่านะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยแปลกหรือว่าแตกต่างจากคนอื่นๆด้วยซ้ำนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าความจริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นเลยเพราะว่า ผลสำรวจนะฮะพบว่าคนบนโลกเนี่ยนะครับที่เป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า highly sensitive person เนี่ยมีถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากเพราะก็ไม่ได้แตกแปลกอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรู้สึกว่าเออเอ๊ะคนประเภทนี้แท้จริงแล้วเนี่ยมีลักษณะยังไงกันแน่แล้วเราเข้าข่ายหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ในหนังสือเล่มนี้ซึ่งชื่อเต็มๆนะฮะคือว่า The Handbook for Highly Sensitive People: How to Transform Feeling Overwhelmed and Frazzled to Empowered and Fulfilled นะครับคนเขียนชื่อ Mel Collins ซึ่งก็แปลว่าจะทำยังไงให้ความรู้สึกที่มันแบบท่วมท้นเออล้นหรือว่าแบบเยอะเกินเกินไปเนี่ยกลายเป็นกลายเป็นพลังที่มาเติมเต็มเราแทนนะครับ ทีนี้กลุ่มคนที่เป็น highly sensitive person เนี่ยมักจะมีลักษณะนิสัยร่วมกันอยู่สี่อย่างด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือว่ามักจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยมากกว่าปกตินะครับหรือเห็นอกเห็นใจสิ่งอื่นนะมากกว่าปกติยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเห็นแมวหรือว่าสุนัขโดนรถชนเนี่ยนะครับก็จะรู้สึกสงสารนะฮะอาจจะเกิดความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะจะต้องทำอะไรสักอย่างนี่ก็เป็นคนที่ผมว่าคนปกติก็เป็นแบบนี้แต่กับคนที่เป็น highly sensitive person เนี่ยจะรู้สึกมากไปกว่านั้น นะครับเอ่อจะรู้สึกวิตกกังวลเพราะว่าต้องรีบเข้าไปช่วยน้องหมาน้องแมวนะครับหรือบางคนเนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมาหรือว่าตัวสั่นเลยก็มีนะว่าโอ๊ยรู้สึกแบบน่าสงสารมากนะครับ คือจริงๆเนี่ยความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานของมนุษย์ทั้งสิ้นแต่ว่าความมากน้อยนี่แหละที่เป็นปัจจัยที่อาจจะ บอกได้ว่าคนแต่ละคนแตกต่างกันยังไงนะครับอาการเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น ที่สำหรับชาว hsp เนี่ย คือจะลึกซึ้งมากนะครับจะลึกซึ้งมาก มีงานวิจัยระบุว่าระบบประสาทนะครับในสมองของคนที่ เรียกว่าเป็น highly sensitive person เนี่ยทำงานมากกว่าคนทั่วไปนะครับทำให้พวกเขาสามารถรับรู้ นะครับแล้วก็รู้สึกถึงเรื่องต่างๆรอบตัวเนี่ยมากกว่าผู้อื่นเสมอ อันนี้คืออันแรกนะครับมีความเห็นอกเห็นใจ มากกว่าคนอื่นอันที่สองคือมีห้วงอารมณ์ที่อ่อนไหวนะฮะคุณจะรู้สึกยังไงหากคุณต้องขับรถยนต์ไปจอดบนดาดฟ้า เอ่อของห้างสรรพสินค้านะครับแล้วผ่านไปหลายนาทีเนี่ยคือวนขึ้นวันเสาร์นะวันเสาร์รถคนแน่นนะฮะ วนขึ้นไปนะฮะก็จอดไม่ได้สักทีนะครับแสงไฟจากรถที่ตามคุณมาก็ส่องกระจกหลังนะฮะเป็นเชิงบอกว่าให้รีบได้แล้วเนี่ยนะครับเสียงเครื่องยนต์ก็เริ่มรบกวนสมาธิ มากขึ้นนะฮะคุณจะตัดสินใจจอดรถมันตรงนั้นเลยไหมนะครับคือถ้าเกิดเป็นคนปกติเนี่ยก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรมีรถมาตามก็ตามไปอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่เป็น highly sensitive person เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับพวกเขาจะถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์นี้มันเริ่มนานปุ๊บเนี่ยพวกเขาจะเริ่มรู้สึกตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกสมองทื่อไปหมดเลยนะกดดันกดดันนะฮะ สถานการณ์คับขันเนี่ยบางทีเขารู้สึกว่ามันโอเวอร์เวลมันท่วมท้นจนไม่สามารถจัดการได้ นะฮะ อีกทั้งมีความอ่อนไหวและความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกที่ไวกว่าผู้อื่นด้วยทำให้คนที่เป็น highly sensitive person เนี่ยมักเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ผสมกันไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นซาบซึ้งดีใจหรือถ้าเป็นความรู้สึกด้านลบก็จะเป็นอับอายผิดความรู้สึกผิดความกลัวหรือว่าความเจ็บปวดนะครับ พอมันเจอพวกนี้เยอะปุ๊บเนี่ยแล้วมันเต็มไปหมดเลยเนี่ยก็หลายคนก็เลยเลือกที่จะปิดกั้นตัวเองออกจากสังคมไปเลยนะครับแล้วก็สร้างกำแพงสูงๆไว้ไว้เลยนะฮะเพราะว่า รู้สึกว่า ไม่โอเคกับอารมณ์พวกนี้ที่มันเยอะจนเกินไปนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มคนที่เป็น hsp เนี่ยกลุ่มคน hsp คือ highly sensitive person เนี่ยมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวจากสภาพจิตใจ บอบช้ำได้ช้ากว่าคนอื่นๆด้วยนะครับ ข้อที่สามนะครับหลายคนจะมีปัญหาด้านความสัมพันธ์นะฮะ แน่นอนว่าคนเราเนี่ยมักสร้างภาพลักษณ์หรือว่านิสัยบางอย่างเพื่อให้ง่ายต่อการ ใช้ชีวิตในสังคมนะฮะสร้างมิตรภาพในสังคมต่างๆนะ แต่ว่ากลุ่มคน highly sensitive person เนี่ยต่างออกไป พวกเขาต้องการสร้างภาพลักษณ์และนิสัยที่แตกต่างจากตัวตนของตัวเองให้มากที่สุดนะครับปกติเวลาเราพูดถึงภาพลักษณ์และนิสัยที่เรา project ออกไปให้คนอื่นเนี่ยมันก็คงไม่เหมือนกับตัวตนเราสัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าสำหรับกลุ่มคนที่เป็น highly sensitive person เนี่ยภาพที่เขาต้องการจะ project ออกไปหรือว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาต้องการที่จะให้มันแตกต่างจากตัวเองมาก นะฮะเพราะพวกเขากังวลว่าคนรอบข้างจะตกใจ แล้วก็รับไม่ได้กับการแสดงอารมณ์ที่มากเกินไปของเขานั่นเองนะฮะ ดังนั้นเราจะพบได้บ่อยว่า กลุ่มคน highly sensitive person เนี่ยจะมีปัญหาด้านความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าตัวตนของของตัวเองอ่ะมันต่างกับภาพที่ต้องการจะฉายออกไปมากนะครับ เช่นการเป็นคนน่ารักหรือเป็นคนมีน้ำใจก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะ แต่ว่าบางทีเนี่ยการที่เราพยายามจะทำให้สังคมยอมรับผ่านตัวตนที่ไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยนะฮะ เอ่อมันเลยทำให้ พอหลายๆครั้งเนี่ย มันมันมันไปต่อไม่ไหวอะนะ คือคือหลายคนที่สมมติว่าเป็นแฟนกันนะแล้วมีคนหนึ่งเป็น highly sensitive person เนี่ย อีกคนหนึ่งจะรู้สึกว่าฉันรู้สึกไม่เข้าใจเลยว่าเขาคิดอะไรอยู่นะฮะคือเหมือนกับ หาตัวตนที่ของของอีกฝั่งหนึ่งไม่เจอนะครับ ข้อต่อไปคือปัญหาด้านสุขภาพนะฮะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าความไม่สบายกายมันยังไม่เท่าไม่สบายใจความกังวลการคิดมากเกินไปนะครับซึ่งเกิดขึ้นในคนที่เป็น highly sensitive person เนี่ยบางทีมันกลายเป็นเป็นความเรื้อรัง เรื้อรังยังไงนะครับนอนไม่หลับนะฮะเป็นโรค ไอ บี เอส หรือเป็นโรคลำไส้แปรปรวนนะครับ เอ่อหนังสือเนี่ยเขาก็บอกว่าอารมณ์และความรู้สึกของเราเนี่ยมักเชื่อมโยงกับสภาพร่างกายเสมอนะครับ เราคน highly sensitive เนี่ยมักมีอาการเสพติดอะไรบางอย่างด้วยนะครับเช่นอาจจะกินเยอะเกินไปสูบบุหรี่หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยเพราะว่า บางครั้งเนี่ยการเสพติดพวกนี้เนี่ยเป็นวิธีการหนีจากความจริงในบางรายที่ที่เราเขาบอกเจอเยอะด้วยเนี่ยนะในหลังๆนี่ก็คือการเสพติดการทำงานหนัก นะครับการเสพติดการทำงานหนักเนี่ยทำให้เขาไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อเวลาทำงานหนักเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องรับรู้หรือว่าไปจัดการกับปัญหาเรื่องอารมณ์ของตัวเองนะครับ เอ่อหากใครมีอาการเหล่านี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันสามารถจัดการได้มันก็เป็นลักษณะทางอารมณ์อันหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเป็นปรับทัศนคติอะไรต่างๆนานาเหล่านี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็แนะนำไว้ว่าถ้าคุณเป็น highly sensitive people หรือว่า person เนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจนะครับก็ให้ลองทำสามอย่างนี้ดูนะครับข้อที่หนึ่งก็คือหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นนะครับ เอ่อหนังสือบอกว่าแม้ว่าการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตของผู้อื่นเนี่ยอาจจะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีนะฮะต่อการใช้ชีวิตของเราแต่หากพูดถึงในระยะยาวเนี่ยไม่อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีนัก นะครับโดยเฉพาะการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นในแง่ลบก็ยิ่งจะทำให้ความคิดที่ตัวเองไม่ไม่ดีเนี่ยกัดกินเราไปเรื่อยๆนะครับและในที่สุดเนี่ยมันจะกลืนความเป็นตัวตนของคุณไปในที่สุด ทางที่ดีคือยอมรับตัวเราทั้งในเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดี สิ่งนี้จะช่วยส่งเสริมความเป็นคุณโดยที่คุณค่าของตัวเองเนี่ยไม่ต้องถูกลดทอนลงไปนะครับการสร้างกำลังใจให้ตัวเองถือเป็นเรื่องสำคัญ โดยคุณต้องตั้งปณิธานในทุกๆวันว่าคุณเนี่ย ตั้งใจจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะฮะ ข้อที่สองพัฒนาเรื่องของความเห็นอกเห็นใจในตัวเองหรือว่าความเมตตาในตัวเองบ่อยครั้งคนที่เป็น hsp เนี่ยจะมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะฮะสัตว์อื่น แต่ว่าไม่ค่อยเห็นใจตัวเองนะครับสักเท่าไหร่ ดังนั้นวิธีสร้างความเห็นอกเห็นใจกับตัวเองคือการตั้งคำถาม โดยคำถามที่สำคัญที่เราคนประเภท hsp ควรถามตัวเองให้ให้บ่อยเป็นประจำก็คือว่าฉันจะทำแบบนี้กับพ่อแม่เพื่อนหรือว่าคนรักเหมือนที่ฉันทำกับตัวเองไหมถ้าหากว่าคำตอบคือไม่นะครับก็อย่าทำกับตัวเอง ไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยนะครับผู้ที่เป็น hsp ยังตั้งความคาดหวังไว้กับตัวเองสูงมากด้วยนะฮะส่งผลให้คนประเภทนี้เครียดแล้วบางทีเนี่ยรู้สึกว่าไม่สามารถจัดการความเครียดนั้นได้ดังนั้นเหล่า hsp ควรเริ่มจากการตั้งเป้าหมายที่คาดว่าจะทำได้จริงก่อนนะครับลองเขียนแผนการคร่าวๆออกมาให้เป็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็จะช่วยลดความกดดันแล้วก็ช่วยลดความเครียดสะสมได้นะครับ อันที่สามก็คือวางขอบเขตให้กับตัวเองนะครับยังจำอาการข้อที่หนึ่งได้ใช่ไหมฮะ ความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากเกินไปอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยมันขยายขอบเขตจนเวอร์วังเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อก็ ต้องวางขอบเขตของอารมณ์นะครับโดยเขาระบุไว้ว่าขั้นตอนที่หนึ่งก็คือว่าเริ่มการลองลดขอบเขตของอารมณ์ของคุณลงซึ่งอย่างแรกอาจจะต้องแสดงความรักต่อตัวเองให้มากขึ้นก่อนจะได้ไม่ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในเรื่องของคนอื่นมากนักหรือว่าไปอยู่ในอารมณ์ร่วมกับคนอื่นมากนักนะครับข้อที่สองก็คือว่าจำไว้ว่าพฤติกรรมแย่ๆจากการกระทำของคนอื่นที่มารบกวนความคิดของคุณเนี่ย มันเป็นเพราะว่าคุณอนุญาตให้มันเกิดขึ้นนะครับถ้าคุณไม่อนุญาตให้มันเกิดขึ้น ก็ไม่มีอะไรที่จะมารบกวนจิตใจของคุณได้ การเป็นคนอ่อนไหวเป็นพิเศษ ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นปัญหาแล้วก็ อาจจะทำให้คุณใช้ชีวิตได้ยากขึ้นนะครับแต่ จริงๆแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นเลยเพราะว่ามันสามารถที่จะบริหารจัดการได้เพียงแค่คุณไม่ปล่อยให้มันควบคุมชีวิตหรือว่าไม่ปล่อยให้มัน มีอิทธิพลเหนือคุณเท่านั้นเองนะครับและบ่อยครั้งเราจะพบว่าเพื่อนที่เป็น hsp เนี่ยช่วยเราได้เยอะเหมือนกันถ้าเรามีเพื่อนแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคนใจดีใจกว้างอีกอย่างหนึ่งเขาสามารถรับรู้แล้วก็ประมวลผลอารมณ์ของคนรอบข้างได้อย่างละเอียดและรวดเร็วมากกว่าคนปกตินะครับ ดังนั้นคนที่เป็น hsp นะครับมักทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆเลยนะครับ นั้นขอรู้ไว้ว่าการที่เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวเป็นพิเศษไม่ได้เป็นเรื่องแย่อะไรนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็น highly sensitive person จึงไม่ต้องกังวลต่ออาการของตัวเองนะครับแต่ว่าต้องรู้วิธีการจัดการ อารมณ์ของเราต้องรู้วิธีการจัดการความคาดหวัง แล้วก็ขอบเขตของอารมณ์ของเรานั่นเองนะครับ ขอบคุณหนังสือ The Handbook for Highly Sensitive People นะครับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.